ลืมเลย มีมุกมาฝาก ไม่ใช่มุกหรอกมันคือ ไม่ได้จดนะครับวันนี้ แต่ขอนึกแป๊บนึง อะไรนะครับ ใช่ เปิดมาก็รู้สิว่าอันเดียวกันอยู่ จะบอกว่าวันนี้เรามา เลซาชาใช่ไหมครับก็เป็น ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเส้นผมนะครับ ลืมนะ ก็อยากจะบอกว่า ถ้าผมเสียต้องบำรุง แต่ถ้าผมรักคุณต้องทำงาน ต้องแบบผมรักคืนด้วยนะ มันจะได้สอดคล้องกับบำรุงเคยรู้ไหมครับ ถ้าผมเสียต้องบำรุงแต่ถ้าผมรักคืน ต้องทำยังไง ได้ไหมคล้องจองกันใช่ไหม แล้วก็เอาเราสบายใจก็โอเค เราจะบอกว่า เมื่อวานนะครับประทับใจมากที่ทุกคน อยู่ดูคอนเสิร์ตแบบเปียกๆนะครับเมื่อวานที่ราชพฤกษ์ มุก ราชพฤกษ์นะครับ เห็นทุกคนแบบเปียกกันมากๆเลยนะครับแล้วเราก็รู้สึกว่าโอ้โห ต้อง ทำเพื่อเราขนาดนี้เลย วันนี้ก็มีโอกาสได้ตื่นสายนะครับ ก็เลยจัดของรื้อของก็เลยเจอเสื้อกันฝนตัวโปรดของตัวเองหนึ่งตัว แต่ว่ามีแค่ตัวเดียวจริงๆเอามาฝากนะครับ เป็นตัวโปรดเลยนะครับ รักมากใช้หลายประเทศเลย นี่ แต่ว่ามันมีแค่ชิ้นเดียวนี่จะต้องทำยังไงดีครับ จะต้องตัดแบ่ง โอเคเอากรรไกรมา น้องกล่องครับช่วยคิดหน่อยครับน้องเตยครับ ฮะให้ใส่ก่อนใช่ไหม นี่ครับประมาณนี้ เริ่มที่เท่าไหร่ดีครับ เอาไม่ประมูลนะไม่ประมูล หน้าแก่เลย อ่ะเรามา วันนี้มีใครที่เกิดวันนี้หรือเปล่าครับ เราต้องมีหลักฐานด้วยนะ เหรอครับ ไหน คนแรก คนไหนเอ่ย โอ้โหเยอะ งั้นเปลี่ยนดีกว่า ใครที่เกิดพรุ่งนี้ เอาไงดีอะ โอ้มันมีชิ้นเดียวอะครับ มาจากอะไรนะครับ วันเกิดเอางี้ดีกว่าขอแคบเข้ามานิดนึงเมื่อวานใครที่ไป ที่ราชพฤกษ์ แล้วเกิดวันนี้ไหม หรือเมื่อวานหรือพรุ่งนี้ แคบไปใช่ไหม ใครที่ ไม่เอาแล้วเหรอ เอางี้ดีกว่า โยนเลยแล้วกัน หันหลังนะหันหลังจะได้ มันจะได้แฟร์กับทุกๆคน เราก็ไม่รู้ว่ามันจะไปทิศทางไหนเลย One, two มันไปแค่นี้ โทษที งั้นเอาเสื้อไปแทนนะครับเสื้อใส่กระเป๋า นะครับ โทษครับ ครับผมอันนี้ก็ น่ารักดีนะเอาไปใส่เล่นๆกัน ถ้าหุงมียังเอากระเป๋าไปดีกว่าเอาไปโรงเรียน เอาเสื้อเหรอ เสื้อเอากระเป๋าใส่โรงเรียน เดี๋ยวทำมาใหม่ครับ ข้างหลัง เอาอีก ชั้นสอง เฮ้ย มีหมวกมีหมวก โอ้ เอ๊ะ โอ้มองหน้านะ อะไรนะครับ อ่า โอเค เอ้ ขอบคุณครับ อ๋อ